สั่งมาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง EDIFIER นะครับ เป็นรุ่น S300 ครับ กล่องเบ้อเร่อเลยครับ น้ำหนักนี่ประมาณ 6-7 กิโลเลยครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูครับ ของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนี่ครับ มาแกะดูกันว่าในกล่องมันมีอุปกรณ์อะไรมาบ้าง เปิดขึ้นมาก็จะมีในส่วนของน่าจะเป็นคู่มือนะครับ อันนี้นี่ครับมีคู่มือ มีรีโมทมาให้ครับตัวนี้เดี๋ยวดูรีโมทก่อนครับ รีโมทจะเป็นลักษณะแบบนี้ออกแบบมาได้สวยนะครับรีโมทน่าจะเป็นหมุนหมุนอ้าวดัง volume ตรงนี้เป็นแบบหมุนด้วยครับ สวยงามดีทีเดียวครับในส่วนของตัวรีโมทเดี๋ยวผมแกะมาก่อนครับ ค่อนข้างหนักทีเดียวครับ อันนี้จะเป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ ในกล่องก็ยังมีอุปกรณ์เดี๋ยวผมดูอุปกรณ์ในกล่องก่อน ว่าในกล่องนี้เขาให้อุปกรณ์อะไรมาครับ ในกล่องจะเป็นพวกสายต่างๆครับ อ๋อ นี่จะเป็นมีถ่านมาให้ มีสาย Type C สู่ Type C แล้วก็สายตัวนี้ครับ เป็น AUX ตัวนี้ก็สายเสียบปลั๊กครับ มาดูตัวลำโพงกันครับ ห่อมาอย่างนี้เลยครับ งานตัวนี้ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยจริงๆครับ เห็นหลายๆคนเขารีวิวว่าเสียงดี ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาก็เลยลองดูครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับเนี่ย ลองให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวผมตั้งในนี้ดีกว่า ตั้งบนโซฟา นี่ครับ เห็นชัดไหมครับ งานสวยนะครับเนี่ย ข้างหน้านี่จะเป็นในส่วนของ คล้ายๆการถักของตารางต่างๆครับ EDIFIER สวิตช์ต่างๆ นี่ครับ อันนี้ปรับ volume ให้ดูครับ ให้ดูชัดๆข้างหน้าดีกว่า นี่ครับ จะออกแบบมาเป็นดีไซน์ที่เป็นตะแกรงมีปุ่มปรับต่างๆ ตัวนี้หนักจริงๆครับ ยกถือเนี่ยโอ้โห เมื่อยเลยครับ ด้านบน EDIFIER ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวที่ผมเลือกนี่มันจะเป็นสีแบบสีลายไม้วอลนัทอะครับ Black Walnut ที่เขาเขียนไว้นี่ครับ จะเป็น Black Walnut ให้ดูครับเนี่ยสวยงามทีเดียวครับ ข้างหลังก็จะมีรูเบสใช่ไหมครับ อันนี้ นี่ครับ EDIFIER S300 มีพอร์ตต่อต่างๆ เสียบปลั๊กต่างๆ นี่ด้านบนครับ คงไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะครับ นี่แต่เดี๋ยวเสียบปลั๊กลองเปิดดูว่าใช้งานได้สมบูรณ์หรือเปล่า อันนี้จะมีปลั๊กมาให้ เดี๋ยวผมหมุนกันครับ รูปลั๊กก็รูนี้ สวยครับดีไซน์สวยมากอ้าวนี่ปิดตรงนี้อ๋อเปิดตรงนี้นี่ครับ เมื่อกี้ไฟติดเดี๋ยวผมทีนึงก่อน คีปึ๊ด กดตึ๊ก ไฟมาแล้วครับนี่ติดแล้วเห็นไหมครับ นี่ให้ดูใกล้ๆตัวไฟจะมาสีสวยทีเดียวครับเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆอันนี้ก็จะดังเบา ปรับต่างๆเดี๋ยวลองเชื่อมต่อบลูทูธหน่อยครับเอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อก่อน เปิดบลูทูธ ผมเปิดบลูทูธก่อนนะครับ เปิดบลูทูธค้นหา แป๊บหนึ่งนะครับมันหาไม่เจอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมต้องกดก่อนอันนี้เขาบอกว่าปรับเปลี่ยนตรงนี้แสงไฟต่างๆที่เคยดูรีวิวไว้ครับมันจะเป็นในส่วนของ พอร์ต input ต่างๆถ้าสีฟ้านี่น่าจะ US เอ้ยน่าจะบลูทูธ นี่เจอไหมครับเดี๋ยวดูก่อน ค้นหา นี่ครับ EDIFIER S300 ลองกดเชื่อมต่อดูครับเอาถ้าเชื่อมต่อก็จับคู่เรียบร้อยครับตรงนี้ เชื่อมต่อแล้วครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วมันจะมีเสียงที่ลำโพงนะครับตรงนี้ออกแบบมาได้สวยจริงๆครับตัวชิ้นงานนี่ชอบมากๆครับดีไซน์สวยงามแต่จะหนักทีเดียวครับรุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับแต่หนักมากเป็นเสียบปลั๊กครับ